จะติดตั้ง EV Charger ทั้งทีใครว่าแพง เพราะตอนนี้ Cleanline เรามีโปรโมชั่นพิเศษ รุ่น CLC ขนาด 7 กิโลวัตต์จากปกติ 34,900 บาท ลดเหลือเพียง 25,900 บาท และสำหรับรุ่น CLC ขนาด 22 กิโลวัตต์ พร้อมจอ LCD จากราคา 51,900 บาท ลดเหลือเพียง 39,900 บาทเท่านั้น พร้อมโปรแรงๆ เทิร์นเครื่องเก่าเป็นเครื่องใหม่รับส่วนลดทันที 5,000 บาท และยังผ่อนสบายๆถึง 0% นานถึง 10 เดือน แถมการรับประกันถึง 4 ปีเต็ม ไม่ใช่แค่ราคาคุ้มค่าเท่านั้น แต่ Cleanline EV Charger ยังออกแบบสวยทันสมัยใช้งานง่าย ตัวเครื่องผลิตจากวัสดุ PC ASA แข็งแรงทนแดด ทนฝน พร้อมมาตรฐาน IP65 ทั้งกันน้ำ กันฝุ่น และปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยระบบ 9 Protection ทั้งป้องกันไฟรั่ว ไฟดูด ฟ้าผ่าและไฟกระชาก ทั้งหมดนี้มั่นใจได้เลยครับ เพราะ Cleanline อยู่คู่คนไทยมากว่า 26 ปี ติดตั้งและดูแลโดยทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ ครบวงจร เลือก EV Charger ทั้งที เลือกที่คุ้มค่าปลอดภัยไว้ใจได้ เลือก Cleanline สนใจติดตั้ง EV Charger สามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ